ติดโรงเรียนบ้านใหม่เลยนะครับ ติด ติดโรงเรียนบ้านใหม่ ตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้ปรับเป็นเนินนะครับ ติดถนนแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นคลองนะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงข้ามเป็นคลองชลประทานนะครับ ด้านขวานั่นตรงไปก็ เลยโค้งไปก็เป็นสะพานบ้านใหม่นะครับ เข้าตลาดท่าม่วงนะครับ ส่วนทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายอ่า ซ้ายมือนั้นเป็น โรงเรียนบ้านใหม่นะครับ ตรงไปก็ อ่าโค้งโค้งตรงวัดบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ขวาไป สาเศรษฐีนะครับ จอมบึงราชบุรี ได้นะครับ นี่คลองชลประทานนะครับ น้ำเต็มนะครับ ปรับพื้นที่นิดหน่อยครับ รอตกแต่ง อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ด้านกว้างนู้นนะครับสามสิบนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ด้านด้านยาวนี้สี่สิบเมตรนะครับ ประมาณสามงาน นะครับ นี่นะครับ เช้าๆแล้วครับ น้ำฝนนะครับ ขุดยังไม่เสร็จฝนตกนะครับ น้ำเข้า นะครับ ก็โดยรวมก็คือประมาณสามงานนะครับสามสิบคูณสี่สิบ นะครับ ลึก หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด จากระดับพื้นนะครับ ไม่รวมคันดินนะครับ หนึ่งจุดแปด ครับผม ขอบคุณครับ